วันนี้เล็กน้อยออนทัวร์จะพาเที่ยวเมืองเก่าอู่ทอง สุพรรณบุรี 2 วัน 1 คืน พร้อมแล้วไปกันเลย เราขับรถออกจากกรุงเทพร่วมราวๆ2 ชั่วโมงครึ่ง เราก็มาถึงตลาดเมืองอู่ทอง แวะไปรับน้องชายที่ตลาดเมืองอู่ทอง ไกด์ท้องถิ่นของเรา จริงๆ เมืองอู่ทองถือว่าเป็นเมืองโบราณเก่านะ ลักษณะของเมืองจะเป็นรูปเมืองโบราณเก่ารูปวงรี ตามประวัติเขาบอกว่าขุดพบซากหินหรือเครื่องลายครามก่อนสมัยประวัติศาสตร์เราอีกนะ ร่วมๆ 2,000 ปี เขาถึงเรียกที่นี่ว่าเป็นเมืองเก่าอู่ทอง เราขับรถออกจากกรุงเทพราวๆ 9 โมงก็มาถึงเมืองอู่ทองเที่ยงพอดี สิ่งแรกที่เราตามหาก็คือร้านอาหารค่ะ น้องชายพาเรามาร้านแซบสเตชันซึ่งเป็นร้านที่อยู่หลังปั๊มน้ำมันใกล้ๆเมืองอู่ทอง ถือว่าเป็นร้านอาหารค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ดูดิมีโต๊ะหลายโต๊ะแล้วก็มีชานเดินแยกออกมาข้างล่าง เฮ้ย ดูดีนะ เห็นโบ๊ทบอกว่าเขาปลูกผักเอง ปลูกผักออร์แกนิกเองด้วย เธอดูแปลงผักเขาสิ นี่น่าจะเป็นเจ้าหมาน้อยของเขา เจ้าหมาชิบะ หิวแล้วไปหาอะไรกินกัน กินข้าวกันเถอะ ความหิวเป็นเหตุเราก็สั่งเกือบทุกเมนู จริงๆไม่ทุกเมนูหรอกหลักๆคือส้มตำปีกไก่ยะตำไหลบัว ส้มตำอีสานตำลาว แล้วก็เส้นต่างๆนานาหูแซ่บเวอร์ ดูตำไหลบัวกุ้งสด โอ้ย เมื่อหนังท้องตึงเราก็อยากจะหากาแฟทาน เราก็เลยเดินมาข้างหน้าปั๊มนิดนึง อุ๊ย ปั๊มนี้ถือว่าเป็นปั๊มใหญ่นะ และดูอาคาเฟ่อเมซอน เฮ้ย เฮ้ย มัน เอ้ย เป็นคาเฟ่อเมซอนใหญ่จริงๆ แล้วก็มีสระมีปลาแหวกว่าย แต่นั่นแหละ เกือบจะซื้อกาแฟละ น้องบอกว่าพี่เดี๋ยวไปร้านกาแฟ พาไปร้านกาแฟอีกร้านนึง ปะ ได้สิ เราก็ต้องไปสนับสนุนร้านกาแฟของท้องถิ่นเขาซะหน่อย ขับรถออกมาสักนิดนึง เราก็มาเจอร้านกาแฟชื่อว่า About Cafe บรรยากาศร้านจะตกแต่งออกมาเป็นแนวสวน แบบแนวสวน อังกฤษได้ปะ ไม่รู้แหละมั่วไป เนี่ยดูภายในร้าน ข้างหลังร้านทางไปห้องน้ำดูสิ เดี๋ยวพาไปชมข้างนอก เขาประดับตกแต่งไปด้วยต้นไม้กระเบื้อง และดูบรรยากาศเหมือนสวนหินอังกฤษหรือโซนยุโรป ดูสิ มีมุมถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะตัวเอง เติมพลังยามบ่ายด้วยกาแฟเย็นค่ะ แล้วก็ขนมเค้ก จากนั้นเราก็หลบร้อนนั่งชิคๆชิลๆจิบกาแฟถ่ายรูปในร้านกาแฟวนไป ทำไงได้แดดเมืองไทยมันร้อนมาก ดูร้านเขาตกแต่งได้ คลาสสิกนะ มันมี2โซน โซนที่เป็นร้านกาแฟกับโซนที่เป็นร้านอาหาร รสชาติอาหารเราไม่ได้รีวิวเพราะเราทานมาจากที่อื่นแล้ว แต่ว่ารสชาติกาแฟกับขนมเค้กถือว่าโอเคเลยแหละ เนี่ยดูบรรยากาศร้าน นั่งสบายชิลๆแอร์เย็นๆ พอเริ่มหายเหนื่อยเราก็ขับรถต่อค่ะทุกคนไปเที่ยวกัน ให้โจทย์น้องว่าพี่อยากพาโดรนมาบินเล่นซะหน่อยนึง น้องก็เลยพามาวัดเขาดีสลัก จริงๆเราอ่านว่าดีสลักนะ แต่น้องบอกพี่มันชื่อดีสลัก ดูบรรยากาศ อยู่บนเขา พอเราไปถึงก็เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดเริ่มหาย เนี่ยแหละสายบุญเข้าวัดก็อย่างเงี้ยแหละ เนี่ยที่นี่ก็จะมี รอยพระพุทธบาทจำลอง เราไหว้พระเสร็จแล้ว ก็ประจวบกับฝนหยุดตกพอดีก็เลยออกมา หาที่บินโดรนเล่นซะหน่อย จริงๆอ่ะวิวดีมากๆพวกเธอขึ้นมาถึงยอดเธอสามารถเห็น เมืองอู่ทองเกือบทั้งเมือง นี่ติดตั้งโดรนแล้วก็บินนิดนึง บินนิดนึง ซื้อโดรนมา 20,000 ใช้ไปแค่200 <laughs> ต้องหาทริปพาน้องๆไปเที่ยวบินกับเราแล้ว ก็ดูบรรยากาศโดยรอบสิ อากาศดีนะ ตอนนี้ที่เราไปก็น่าจะประมาณ 4-5 โมงเย็นได้ แล้วก็มีฝนโปรยปลาย มันก็เลยไม่ค่อยมีแดดจ้า สวยนะดู เป็นวัดที่อยู่บนเขา ใครได้มาอู่ทองลองแวะมาวัดนี้นะ ชื่อวัดดีสลัก จากนั้นก็จะเป็นจุดหมายอีกจุดหมายหนึ่งของเรา คือ พระใหญ่ที่แกะสลักหินไง แต่ก่อนที่จะไปพระใหญ่น้องบอกว่าพี่มีอีกวัดหนึ่งที่จะพาไป แต่ทางเข้านั้นเธอดู เป็นวัดที่อยู่ติดๆกับวัดพระใหญ่ที่เราจะไป แต่น้องก็ พาเราไปเส้นข้างหลังเนี่ยแหละ ไกด์ท้องถิ่นเราพามา ถนนหนทางก็จะร่มรื่นสวยงามปานชะนี้ ข้างๆวัดก็จะมีสุสานอากงอาม่า นอนเรียงรายให้เรา ระลึกถึง เจ้าถิ่นสองตัวเราไป เราไป เจ้าถิ่น ถึงแล้ว วัดนี้ชื่อวัดพระเขาศรีสรรเพชญาราม เป็นวัดที่อยู่ตั้งอยู่บน ยอดเขาเหมือนกันที่ไม่ไกลจากตลาดอู่ทองเท่าไหร่นัก แล้วข้างหลังใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็นพระใหญ่ ดังนั้นถ้าใครจะมาพระใหญ่แนะนำให้แวะมาวัดนี้ด้วยนะ จริงๆวัดนี้มีพระนอนในถ้ำด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราพาไปดู ตอนนี้บรรยากาศบนวัดเราก็จะเห็นถนน น้องบอกว่าเนี่ยเวลาเขามีงานเขาก็จะแบบมีร้านมาตั้งตรงถนนทางขึ้น วัด จริงๆอ่ะมันมีทางขึ้นอีกทางหนึ่งซึ่งมันมีลานจอดรถข้างล่าง แล้วเราต้องเดินขึ้นมาเพื่อจะมาสักการะรอยพระพุทธบาทจำลอง แต่เรามากับไกด์ท้องถิ่นไง เรื่องเดินคือเรื่องรองค่ะ เรื่องกินคือเรื่องหลัก เพราะฉะนั้นน้องบอกว่าไปทางไหนก็ได้พี่ที่ใกล้ที่สุดก็เลยพาเราลัดขึ้นมาทางหลังเขาแล้วก็จอดรถตรงพระธาตุทีเดียวเชียว เอาน่ะมาถึงที่แล้ว เราก็จะลงไปไหว้พระนอนกัน ซึ่งเป็นพระนอนที่อยู่ในถ้ำ มีเรื่องเล่าอีกแหละ น้องบอกว่าเมื่อปี2ปีก่อนน่ะ มีโจรมาขโมยพระที่นี่ แต่ระหว่างที่เขากำลังขโมยจะเอาพระไปนั้นน่ะ เกิดมีหินถล่มลงมา ทำให้โจรเสียชีวิตคาถ้ำค่ะ เนี่ยแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกไว้ โอ้ย ตอนลงอ่ะไม่เท่าไหร่ แต่ตอนขึ้นเนี่ยสิ โอ้ย ไหว้พระนอนเสร็จแล้วเราก็มาไหว้ รอยพระพุทธบาทจำลองกัน ที่วัดที่อู่ทองอ่ะมีหลายวัดเลยนะ เกือบแทบทุกวัดที่เราไปเมื่อกี้มันก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองเช่นกัน จะพาไปเดินดูรอบๆวัด เนี่ยเป็นวัดที่อยู่บนเขา มีโบราณสถาน บนยอดเขาพระ จริงๆยอดเขานี่เขาเรียกว่าเขาพระ เดินมาข้างหลังเขาที่เรามาเมื่อกี้เห็นไหม เราก็จะเห็นแบบ อากงอาม่านอนเรียงรายกันอยู่ข้างหลังนะ เป็นฉากเขา ข้างหลังเป็นเขา พอมองไกลลิบๆแล้วก็จะเห็นพระใหญ่ เดี๋ยวจุดหมายที่เราไปอีกที่หนึ่งก็จะเป็นพระใหญ่ เป็นพระที่ เขาแกะสลักหินจริงๆ แดดร่มลมตกพอดีปะ ไปกันได้พวกเรา ทางขามาเป็นยังไง ทางขากลับก็เหมือนเดิม ก็จะได้อารมณ์ adventure นิดนึง ขับมาสักพัก ใกล้ๆกันเนี้ยแหละ เราก็ขับรถมาสักนิดนึงก็จะเจอถนนที่อารมณ์เหมือนข้ามสันเขื่อน จริงๆไม่ใช่เขื่อนนะ ข้ามสะพานหรือข้ามสันเขื่อนนี่แหละ ก็จะมี วัยรุ่นมาจอดรถชมพระอาทิตย์ตก ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะ แต่ก่อนที่เราฟ้าจะมืดเราก็ต้องรีบไปวัดพระใหญ่ก่อนที่เขาจะปิด ตอนนี้ก็ราวๆเกือบ5 โมงได้ ถือว่าคนไม่ค่อยเยอะ เพราะว่ามันไม่ใช่วันหยุดยาว เรามาคือเสาร์อาทิตย์ วันธรรมดามากเลยนั่นพระใหญ่ เกือบเสร็จแล้วจริงๆอ่ะเขามีสกายวอล์กที่เรียกว่าเป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเหมือนกันนะ แต่เขายังไม่ได้เปิดให้ใช้งาน เหมือนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เขามีการเปิดให้ทดลองใช้ แต่ว่าใช้จริงอ่ะยังไม่ได้เปิด เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆสวน ที่ตรงนี้เป็นที่อุทยานนะ เข้าใจว่าไม่ได้เป็นที่ของวัดใดๆ แต่ว่าเป็นที่ของอุทยาน แล้วก็ทางรัฐบาลเขาก็มาปรับปรุงบูรณะ แล้วก็ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเมืองอู่ทอง ทางเทศบาลเมืองอู่ทองเขากำลังปรับปรุงทัศนียภาพภูมิทัศน์ของที่นี่อยู่ ถ้าเสร็จแล้วอ่ะเราว่ามันคงสวยถือว่าเป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่าจะมา เดี๋ยวพาไปดูรอบๆ จริงๆมันกว้างมากเลยนะ เขามีบริการรถกอล์ฟให้แบบขับชมรอบด้วยแหละ ลมค่อนข้างแรงทีเดียวเชียวตอนที่เรามาเพราะว่าฝนใกล้จะตกแล้วก็เห็นบอกว่าเพิ่งตกไป เหมือนกันลมแรงอากาศดี ตอนที่เรามาก็ 5-6 โมงแล้วแหละแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตก นั่นแหละคือสกายวอล์กที่เห็นไหมเขาจะทำแบบครึ่งเขาอะครึ่งเขา เดี๋ยวมันจะมีจุดที่เขาเจาะหินทะลุหลังองค์พระด้วย เดี๋ยวพาไปดูกันบรรยากาศโดยรอบ กว้างนะ ถ้าทำเสร็จแล้วเราว่าเฮ้ยมันเป็นที่ออกกำลังกายหรือที่เที่ยวที่น่าจะมาเที่ยวที่หนึ่งแหละ เดี๋ยวไว้เรามาใหม่ถ้าเขาเปิดเป็นทางการเนอะ เนี่ยมีลิฟต์ขึ้นแล้วก็ทางเดินกระจก เห็นไหมทางเดินกระจก ถือว่าเกือบ เยอะยาวอยู่นะ เกือบแบบครึ่งกิโลได้ ถือว่ายาวยาว เคยไปทางเดินกระจกหลายหลายที่ในประเทศไทยอ่ะ เราว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ที่ยาวแบบเกือบที่สุดเลยมั้ง ยาวมากอ่ะ แต่ว่าโดยรอบอ่ะเหมือนยังปรับปรุงยังไม่เสร็จ ก็รออีกสักพักนะเธอ ถ้ามันเปิดแล้วจะสวยมาก นี่เราเดินลัด มันจะมีจริงๆเขาจะมีรถกอล์ฟขับมานะ พอดีเรามามันเย็นแล้วแหละ เหมือนเขาก็จะเริ่มปิดบริการแล้วแหละ ก็ไม่เป็นไรเราเดินได้อากาศกำลังดี เนี่ยคือถ้ำที่เขาเจาะทะลุข้างหลังองค์พระ ทะลุเขาอะเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างหลัง ก็จะมีแบบมี พระพุทธรูปให้เรานมัสการอยู่ข้างหลังองค์พระ มาอีกด้านหนึ่งก็จะมีสระน้ำ ซึ่งคุณว่าเหมือนเดี๋ยวเขาจะมีพายคายักหรือเรือถีบให้เราเล่นด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดใช้บริการ มาอีกด้านหนึ่งขององค์พระ ถือว่าใหญ่นะ เป็นการแกะสลัก หิน ที่ใหญ่ใหญ่นะ ที่ต้องเรียกว่าที่พัทยาเราก็มีที่หนึ่งใช่ปะ แต่ตรงนั้นเป็นเลเซอร์ ที่นี่จะเป็นองค์พระเลยแหละ จากนั้นก็มาเสี่ยงเซียมซีนิดนึง เลือกสักใบหนึ่ง เอาใบไหนดีนะ เอานี้ละกัน โอ้โห เบอร์1หมดละ 1 วันของเรา เดี๋ยวพาเข้าที่พัก พอพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปคาเฟ่หาของกินแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกัน วันที่2แล้วเราเช็คเอาท์จากโรงแรมเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เวลาหาของกินอีกแล้ว เรามาแวะครัวอนง ซึ่งมันจะติดอยู่กับเมืองกาญ เพื่อนบอกว่าเธอต้องมากินเก้ง มากินเก้งที่ครัวอนงค่ะ ที่นี่จะเด่นอาหารป่านะ ค่อนข้างจะใหญ่ เรียกว่าใครมาเมืองกาญต้องมาแวะร้านนี้ ดูเธอ ดูอาแกงป่า เผ็ดแซ่บขนาดไหน ออกจากครัวอนงเราก็จะมาแวะร้านกาแฟ คือมันอยู่ในโรงแรมคีรีมันตรา เป็นร้านกาแฟที่เรียกว่ามีวิวแบบเหมือนวิวป่าไผ่อะที่เหมือน ในญี่ปุ่นปะ ชื่อร้านว่า Village Farm and Cafe อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมคีรีมันตรา คือมันมีโซนโรงแรมด้วย โซนร้านอาหาร แล้วก็โซนร้านกาแฟ เนี่ยบรรยากาศร้าน ข้างในมันจะเป็นป่าสวนป่าไผ่ มีสกายวอล์ก แล้วก็มีทุ่ง มีสระน้ำให้เราเดินด้วย เดี๋ยวพาไปดูกัน แต่ตอนนี้ร้อนมาก กับบรรยากาศเมืองไทย อากาศเมืองไทยร้อนสุดๆ ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่และรีสอร์ท เป็นแนวแบบฟิวชั่น มีทั้งอาหารไทย อาหารต่างชาติ แต่เราจัดการกับอาหารป่ามาแล้ว ก็เลยกินกาแฟกับของว่างเท่านั้น ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็พาเดินดูรอบๆ เขาจัดเป็นสวนแล้วก็ให้เราถ่ายรูปเนี่ยกว้างมาก แล้วก็จะมีต้นไม้ที่เป็นแบบ ตัดเหมือนร่มอ่ะ เหมือนเห็ดอ่ะ อีกโซนหนึ่งนี่ไงได้อารมณ์ญี่ปุ่นมะ เหมือนสวนป่าไผ่ญี่ปุ่นมะ ที่โอกินาวาเอ้ยไม่ใช่สิที่ไหนนะ โอซาก้าปะ มาถึงทั้งทีก็แชะรูปกันนิดนึง ปะครบละ จากนั้นก็แวะร้านแก้วหาของฝากไปฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ออฟฟิศกับที่บ้าน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะทุกคน